การลงทุนเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนสนใจนะคะ
ครับผม
แต่ว่าพอลงสนามจริงเนี่ย หลายครั้งกลับรู้สึกเหมือนติดกับดักอะไรสักอย่าง
อืม ครับ
ทั้งความโลภที่แบบอยากรวยเร็วๆ หรือความกลัวตอนตลาดแดงๆอะค่ะ
ใช่เลยครับ เข้าใจเลยครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ ว่าอะไรคือหลุมพรางที่นักลงทุนมักจะพลาดกัน แล้วเราจะสร้างวิธีคิดแบบไหน ให้เดินบนเส้นทางนี้ได้สำเร็จ
ดีเลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากหลายแหล่งที่น่าสนใจนะครับ มีทั้ง Salary Investor Baja FinServ Money Web Forbes Stashaway BAM Set Invest Now แล้วก็ SCB ด้วยครับ
โอ้โห ครบเลยนะคะ
ครับ เราจะพยายามดึงเอาประเด็นสำคัญสำคัญที่เหมือนเป็นแก่น เป็นเหมือนทางลัดสู่ความเข้าใจ
ค่ะ
เพื่อช่วยให้เราหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจจะเจ็บตัวหนักได้ แล้วก็เพิ่มโอกาสความสำเร็จในการลงทุนให้มากขึ้นด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่กับดักแรก ๆ ที่คนมักจะเจอเลยดีกว่าค่ะ ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
จุดเริ่มต้นนี่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือ การไม่มีแผนการลงทุนที่ชัดเจนครับ
อ๋อ ไม่มีแผน
ใช่ครับ จากข้อมูลของ Salary Investor เนี่ย พอเราไม่มีเข็มทิศ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันทำให้เวลาเจอความผันผวนของตลาด
ค่ะ
ก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาด หรือบางทีก็หวั่นไหวไปกับข่าวลือได้ง่าย ๆ เลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
แล้วอีกเรื่องที่ตามมาติดๆกันเลยก็คือการลงทุนโดยที่ยังไม่เข้าใจดีพอ
ค่ะ
คือไม่ได้ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ไม่ได้ติดตามภาพรวมเศรษฐกิจ แบบนี้มันก็ไม่ต่างกับการลงสนามรบแบบไม่มีอาวุธเลยนะครับ
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ เหมือนกระโดดลงไปในสิ่งที่ไม่รู้จักจริง
ใช่ครับ โอกาสพลาดท่าเสียทีมีสูงมากครับ
ๆ แล้วเรื่องที่แบบเห็นบ่อยๆ เลยค่ะ คือการทุ่มเงินทั้งหมดไปกับสิ่งเดียวล่ะคะ อันนี้ใช่กับดักด้วยไหม
โอ้ อันนั้นกับดักสำคัญเลยครับ เรียกว่าการไม่กระจายความเสี่ยง ทาง Salary Investor ก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน การเอาเงินทั้งหมดไปลงในสินทรัพย์ประเภทเดียว หรือแบบไม่กี่ตัวเนี่ยมันอันตรายมากนะครับ
ค่ะ ทำไมถึงอันตรายคะ
เพราะว่าถ้าสินทรัพย์นั้นเกิดมีปัญหาขึ้นมา พอร์ตเราอาจจะเสียหายหนักไปเลย
อือหือ
หลักการพื้นฐานที่ต้องจำง่าย ๆ เลยคือ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว
ค่ะ คุ้นๆอยู่ค่ะ ประโยคนี้
ครับ ควรจะกระจายไปในสินทรัพย์หลาย ๆ แบบหน่อย เช่น หุ้น ตราสารหนี้ หรือกองทุนรวม มันจะช่วยลดแรงกระแทกได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพวกลงทุนตามเพื่อน ตามข่าวลือ หรือบางทีใช้ข้อมูลเก่าๆล่ะคะ อันนี้น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ อันนี้เป็นข้อ 4 ของ Salary Investor เลย
ค่ะ
การตัดสินใจซื้อขายเพราะแบบได้ยินเขาว่ามาหรือไปเชื่อคำแนะนำที่ไม่ได้ตรวจสอบจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ
เช่น
เช่น ข้อมูลจากกลต.
หรือตลาดหลักทรัพย์โดยตรง แบบนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์ให้รอบด้านก่อนเนี่ย
ค่ะ
นี่คือความเสี่ยงที่จะตัดสินใจผิดพลาด หรืออาจจะถึงขั้นโดนหลอกได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
อืแสดงว่าพื้นฐานต้องแน่นจริง ๆ ก่อนจะเริ่มอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ
ทีนี้เหมือนว่าเรื่องของอารมณ์เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เลยครับ
ความโลภความกลัว พวกนี้มันส่งผลกับการตัดสินใจลงทุนของเรายังไงบ้างคะ
ส่งผลมหาศาลเลยครับ การลงทุนด้วยอารมณ์เนี่ย ข้อ 5 ของ salary investor นะครับ ถือเป็นข้อผิดพลาดอันดับต้น ๆ เลย
ค่ะ
คือความโลภอาจทำให้เราแบบกล้าเสี่ยงเกินตัว ไปไล่ตามหุ้นร้อนๆ โดยไม่ได้ดูพื้นฐานเลย
อืม
ส่วนความกลัวก็อาจทำให้เราขายหุ้นดีๆ ทิ้งไปเร็วเกินไป ตอนที่ตลาดตกใจแค่นิดหน่อย
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ซึ่งทาง Money Web ก็ชี้ว่าการควบคุมอารมณ์ด้วยสติเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลย
สติ
ครับ และมันก็เกี่ยวพันกับสิ่งที่เรียกว่าอคติทางพฤติกรรม หรือ behavioral biases ที่ทาง StashAway กับ SCB เขาอธิบายไว้หลายตัวเหมือนกันครับ
อคติทางพฤติกรรมมันคืออะไรคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ตัวที่คลาสสิกที่สุดเลยน่าจะเป็น loss aversion หรือการกลัวความสูญเสีย
กลัวเสีย
ใช่ครับ StashAway กับ SCB อธิบายว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุนเนี่ย มันส่งผลต่อจิตใจเราแรงกว่าความสุขจากการได้กำไรในจำนวนเท่ากัน
แรงกว่ายังไงคะ
อาจจะถึง 2 เท่าเลยด้วยซ้ำครับ
โอ้โห
ผลก็คือเรามักจะทนถือหุ้นที่ขาดทุนต่อไปเรื่อยๆ เพราะไม่อยากตัดขาดทุน ไม่อยากยอมรับว่าพลาด
ค่ะ
ไม่อยากเจ็บ
ใช่ครับ และในทางกลับกันก็อาจจะรีบขายหุ้นที่กำลังกำไรออกไปเร็วเกินไป เพราะกลัวว่ากำไรที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันจะหายไป
อ๋อ อันนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ มันเหมือนฝังอยู่ในสัญชาตญาณเราเลยนะครับ
ครับผมที่ StashAway บอกว่ามีรากฐานจากวิวัฒนาการที่เราต้องตอบสนองต่อภัยเร็วกว่าโอกาสเพื่อรอดชีวิต
ใช่ครับ มันเป็นนกลไกป้องกันตัวธรรมชาติ
แล้วมันมีผลต่อการตัดสินใจอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากเรื่องขายเร็วซื้อช้า
มีครับ อีกตัวที่น่าสนใจคือ การยึดติดกับต้นทุนเดิม หรือ sunk cost fallacy
ต้นทุนจม
ครับ ที่ SCB กับ StashAway พูดถึงเหมือนกัน คือพอเราลงเงินหรือลงแรงไปกับอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไป หรือเห็นชัดๆเลยว่ามันไม่น่าจะไปต่อได้แล้ว เราก็ยังตัดใจไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะเสียดายสิ่งที่ลงไปแล้วนะครับ
อ๋อ
เสียดาย คล้ายๆ กับเราซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแพงๆ ไปแล้ว แม้วันงานจะไม่สบาย ก็ยังฝืนไปเพราะเสียดายค่าตั๋ว
นึกภาพออกเลยค่ะ ในการลงทุนก็คือ
ก็คือการทนถือหุ้นที่ไม่ดีต่อไป เพียงเพราะเราเคยซื้อมาในราคาที่สูงกว่านี้ ไม่อยากยอมรับว่ามันลงมาแล้ว
เหมือนหลอกตัวเองนิด ๆ นะคะ
ครับผมประมาณนั้นเลย
แล้วมีอคติแบบไหนอีกค่ะที่พบบ่อย
อีกอันที่เจอบ่อยเหมือนกันคือ recency bias หรืออคติที่ให้น้ำหนักกับข้อมูลล่าสุดมากเกินไปครับ อันนี้ StashAway พูดถึง
ค่ะ ข้อมูลล่าสุด
ใช่ครับ สมมุติว่าเราเพิ่งลงทุนไปไม่นาน แล้วได้กำไรดีเลย
ค่ะ
อาจทำให้เรามั่นใจเกินเหตุ รู้สึกว่าตัวเองเก่งจังเลย
อืมอืม
จนมองข้ามความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือประเมินผลงานระยะยาวต่ำไป
หรือถ้าขาดทุนมาก็กลัวไปเลย
ถูกต้องครับ ในทางกลับกัน ถ้าเพิ่งขาดทุนมา ก็อาจจะกลัวจนไม่กล้าลงทุนอะไรอีกเลย ทั้งที่อาจจะเป็นจังหวะที่ดีก็ได้
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเรามองแค่ภาพระยะสั้นตรงหน้าจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วมีเรื่องของการเลือกฟังแต่สิ่งที่อยากฟังไหมคะ แบบเข้าข้างตัวเอง
มีแน่นอนครับ อันนี้เรียกว่า confirmation bias หรืออคติที่เอนเอียงเข้าข้างความเชื่อเดิม
ค่ะ
ทาง StashAway ก็พูดถึง คือเรามักจะมองหาหรือตีความข้อมูลที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว
แล้วข้อมูลที่ไม่ตรงกับที่เชื่อล่ะคะ
ก็จะพยายามหลีกเลี่ยง หรือมองข้าม หรือให้น้ำหนักน้อยลงไปครับ
ตัวอย่างเช่น
เช่น ถ้าเราปักใจเชื่อว่าหุ้น A จะต้องขึ้นแน่ ๆ เราก็จะสนใจแต่อ่านข่าวดี บทวิเคราะห์เชิงบวกเกี่ยวกับหุ้น A
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยให้น้ำหนักกับข่าวร้าย หรือปัจจัยเสี่ยงเท่าที่ควรจะเป็น
โอ้โห ฟังดูแล้วอคติพวกนี้มันอยู่ในความคิดเราแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
แล้วเราจะรับมือกับเจ้าอคติพวกนี้ยังไงดีล่ะคะ
ทาง SCB แนะนำว่าก้าวแรกเลยคือการรู้เท่าทันครับ
รู้ตัวก่อน
ใช่ครับ ต้องตระหนักก่อนว่า เออ เรามีแนวโน้มที่จะคิดแบบนี้นะ จากนั้นคือพยายามใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์
ค่ะ
พยายามตัดสินใจลงทุนในตอนที่ใจเรานิ่ง ๆ ไม่ใช่ตอนที่กำลังตื่นเต้น ดีใจ หรือกลัวสุดขีด
แล้วการมีแผนช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ การมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ยึดตามแผนนั้นจะเป็นกรอบป้องกันที่ดี
อืม
นอกจากนี้การใช้เครื่องมืออย่างการลงทุนสม่ำเสมอแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ก็เป็นวิธีที่ดีในการลดอิทธิพลของอารมณ์
อ๋อ DCA
ครับ เพราะมันเป็นการลงทุนตามระบบ ไม่ใช่ตามความรู้สึก ซึ่งทั้ง Salary Investor SCB แล้วก็ StashAway ก็เห็นตรงกันในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วทาง MoneyWeb ยังเสริมด้วยว่า การมีมุมมองระยะยาวมาก ๆ ก็ช่วยให้เรานิ่งขึ้นได้เยอะ ไม่หวั่นไหวไปกับข่าวรายวันง่าย ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่านอกจากการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดกับการรู้ทันอคติตัวเองแล้ว อะไรคือหัวใจสำคัญของการสร้างความคิดแบบนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ ค่ะ
ถ้าให้สรุปเป็นคำสำคัญสำคัญนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นวินัยและความอดทนครับ หรือ discipline and patience
วินัยกับความอดทน
ใช่ครับ ประเด็นนี้ทั้ง Bajaj FinServ MoneyWeb และ BAM เน้นย้ำตรงกันเลย
ค่ะ
คือการสร้างความมั่งคั่งจากการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นข้ามคืนได้
อืม ไม่ใช่รวยเร็ว
ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นเกมระยะยาว เราต้องมีวินัยในการทำตามแผนที่เราวางไว้ แล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักๆ
ค่ะ
อย่างที่Bajaj Finserv บอกไว้น่าสนใจครับว่า สิ่งสำคัญอาจไม่ใช่แค่ว่าตลาดเป็นอย่างไร แต่เป็นวิธีที่เราตอบสนองต่อความผันผวนนั้นต่างหาก
อ๋อ การตอบสนองของเรา หมายความว่าต้องมองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปเลยแล้วโฟกัสที่เป้าหมายระยะยาวเป็นหลัก
ถูกต้องเลยครับ วิสัยทัศน์ระยะยาวหรือ long term vision เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ
ค่ะ
ทาง Money Web ถึงกับอ้างคำพูดของนักลงทุนระดับตำนานอย่างปีเตอร์ลินช์ที่บอกว่าการลงทุนที่ดีควรจะน่าเบื่อเหมือนนั่งดูสีแห้ง หรือดูหญ้าค่อยๆ โตเนี่ยครับ
ฮ่าฮ่าฟังดูน่าเบื่อจริง ๆ นะคะ
ครับ แต่มันหมายความว่าถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีแล้วก็เชื่อมั่นในระยะยาวจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะใช้พลังงานและทักษะน้อยกว่าการพยายามจับจังหวะซื้อซื้อขายขายบ่อยๆ เสียอีก
อืม
และประวัติศาสตร์ก็บอกเรานะครับว่า แม้ตลาดจะมีช่วงขาลง แต่ในระยะยาวมากๆ เนี่ย ตลาดก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นเสมอ
ค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีเลยค่ะ แล้วเรื่องการวางแผนกับการเรียนรู้ล่ะคะจำเป็นต้องทำตลอดเวลาไหม
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ การวางแผนหรือ planning คือรากฐานสำคัญเลย
ค่ะ
ข้อมูลจาก Bajaj Finserv และ Salary Investor ก็บอกตรงกัน ต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อน รู้เป้าหมาย รู้ความเสี่ยงที่เรารับได้ ประเมินสถานการณ์เงินปัจจุบันของเราก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยวางแผนจัดสรรเงินลงทุน กระจายความเสี่ยงให้เหมาะสม
แล้วการเรียนรู้ล่ะคะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หรือ continuous learning
ค่ะ
ทั้ง BAM และ Bajaj Finserv ก็เน้นย้ำเรื่องนี้ โลกการลงทุนมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ
ไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นเรื่องกองทุน
ไม่ใช่แค่นั้นครับ BAM แนะนำว่าควรมองกว้างไปถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือแม้แต่จิตวิทยาด้วยซ้ำครับ
โห กว้างเหมือนกันนะคะ
เพราะมันจะช่วยให้เราวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองด้วย
ค่ะ อันนี้เจ็บแต่จำ
ใช่ครับ BAM Finserv บอกว่าความล้มเหลวเนี่ยสอนเราได้มากกว่าความสำเร็จเสียอีก
ค่ะ
เป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การไม่ขาดทุนเลย แต่คือการทำให้ผลลัพธ์โดยรวมในระยะยาวมันเป็นบวกครับ
ฟังดูดีค่ะ มีบทความจาก Forbes ที่พูดถึงแนวคิด 3 แบบ คือผู้ก่อตั้ง ผู้ปฏิบัติการ แล้วก็นักลงทุน อยากให้อธิบายเพิ่มหน่อยค่ะว่า แนวคิดแบบนักลงทุนหรือ investor mentality เนี่ยมันต่างจาก 2 แบบแรกยังไง และมันช่วยในการลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ แนวคิดแบบนักลงทุนตามที่ Forbes อธิบายไว้นะครับ คือการมองภาพรวมในเชิงกลยุทธ์
ค่ะ
เชิงกลยุทธ์ใช่ครับ จะเน้นความเป็นกลางใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์เป็นหลักในการตัดสินใจ เป้าหมายคือการสร้างมูลค่าสูงสุดหรือ maximize value
ค่ะ
แล้วก็จะมองหาโอกาสในการขยายตัวหรือ scalability ประเมินความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทนอย่างรอบคอบมากๆ
ค่ะ
และที่สำคัญคือ คิดเผื่อไปถึงทางออกหรือ exit strategy ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยครับ
ทางออกเช่น
เช่น การขายกิจการในอนาคต หรือการนำบริษัทเข้าตลาดหุ้นอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ คิดไกลเลยนะคะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้มันไม่ได้ขัดแย้งกับวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้ง หรือประสิทธิภาพของผู้ปฏิบัติการนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการนำจุดแข็งเหล่านั้น มาใส่ในกรอบคิดที่มองเรื่องมูลค่า และสภาพคล่องในอนาคตเป็นสำคัญ
แล้วมันช่วยให้ตัดสินใจดีขึ้นยังไงคะ
มันช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นครับ ไม่ใช่อารมณ์หรือความผูกพันส่วนตัวเข้ามาปน
ค่ะ
ทำให้เราโฟกัสกับการเติบโตที่ยั่งยืน และก็บริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นครับ
ฟังดูเป็นแนวคิดที่นำไปปรับใช้ได้หลากหลายเลยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว ถ้าจะให้สรุปเป็นข้อควรปฏิบัติ หรือข้อควรระวังแบบจับต้องได้ ที่นักลงทุนอาจจะเผลอมองข้ามไปมีอะไรบ้างคะ
ได้ครับ มีหลายข้อเลยที่รวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ นะครับ
ค่ะ
ข้อแรกเลยคือ ต้องมีแผนปฏิบัติการ Action Plan ที่ชัดเจนจริง
ไม่ใช่แค่คิดในใจ
ๆ ใช่ครับ ไม่ใช่แค่คิดในใจ ต้องระบุเลยว่าจะลงทุนในอะไร สัดส่วนเท่าไหร่ มีจุดเข้าซื้อ จุดขาย หรือจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจน อันนี้ Bajaj FinServ แนะนำไว้
ค่ะ
แล้วก็ถ้ายังไม่มั่นใจ ให้เริ่มจากน้อยๆหรือลองฝึกฝนก่อน
ฝึกยังไงคะ
Bajaj FinServ แนะนำให้ลองใช้พวกบัญชีทดลอง หรือ Paper Trading Stock Simulator นะครับ
อ๋อ ที่เล่นในนอสโตเยมี่เดงกัม
ใช่ครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับระบบ แล้วก็ทดสอบกลยุทธ์ก่อนใช้เงินจริง จะช่วยลดความผิดพลาดและความประมาทได้เยอะเลยครับ
ดีจังเลยค่ะ
ข้อนี้สำคัญมาก ใช้เงินเย็นลงทุนเท่านั้น
เงินเย็น
ครับ หมายถึงเงินที่เราพร้อมจะเสียไปได้ทั้งหมด โดยไม่กระทบกระเทือนกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา อันนี้ Salary Investor ข้อ 8 เลย
ค่ะ
และเด็ดขาดเลยคือ ห้ามกู้เงินมาลงทุนเด็ดขาดครับ
ค่ะ อันนี้ห้ามเด็ดขาด
ครับ แล้วก็ระวังหุ้นปั่น
หุ้นปั่น
หุ้นที่ราคาเคลื่อนไหวหวือหวาผิดปกติ มีปริมาณการซื้อขายสูงมากๆ หรือมีการเชียร์กันหนักๆในโซเชียลมีเดียควรหลีกเลี่ยงครับ
แล้วควรทำยังไงคะ
ให้เน้นลงทุนในบริษัทที่มีพื้นฐานกิจการที่ดี และเราเข้าใจมันจริง ๆ อันนี้แบมแนะนำครับ
ค่ะ แล้วก็รู้ลึกในสิ่งที่ลงทุนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แบมแนะนำว่าลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราศึกษาและเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ อย่าลงทุนตามคนอื่นเพียงเพราะเขาบอกว่าดี
ค่ะ
บางครั้งการลงทุนแบบโฟกัสคือ เน้นลงทุนในหุ้นไม่กี่ตัวที่เราเชี่ยวชาญจริง ๆ อาจให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการกระจายแบบผิวเผินไปทั่วก็ได้นะครับ
น่าสนใจค่ะ ต่อไปล่ะคะ
อย่ากลัวที่จะขายตัวที่ขาดทุน หรือไม่เป็นไปตามแผน อันนี้ Salary Investor ข้อ 7
ค่ะ คือต้องกล้าตัดขาดทุน
ใช่ครับ เราต้องทบทวนพอร์ตสม่ำเสมอ ถ้าสินทรัพย์ตัวไหนผลงานไม่ดีต่อเนื่อง หรือปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็ต้องกล้าที่จะตัดขายออกไป อย่ามัวแต่เสียดายหรือหวังลมๆแล้งๆว่ามันจะกลับมา
ค่ะ เข้าใจค่ะ
อีกข้อคืออย่าลืมดูเรื่องค่าธรรมเนียม
อ๋อ ใช่เลยค่ะ อันนี้เล็กๆ น้อยๆ แต่รวมๆกันเยอะ
ใช่ครับ ค่าซื้อขายค่าบริหารจัดการกองทุน ค่าธรรมเนียมแฝงต่างๆ มันกัดกินผลตอบแทนของเราไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะในการลงทุนระยะยาว ต้องนำมาพิจารณาด้วยเสมอครับ อันนี้ Salary Investor ข้อ 9 และสุดท้ายครับ
ค่ะ
ทบทวนและปรับพอร์ตอย่างน้อยปีละครั้ง
ไม่ใช่ตั้งแล้วลืม
ไม่ใช่เลยครับ ต้องกลับมาดูว่าพอร์ตของเรายังสอดคล้องกับเป้าหมาย สถานการณ์ชีวิต และสภาวะตลาดที่เปลี่ยนไปหรือไม่
ค่ะ
อาจจะต้องมีการปรับสัดส่วนการลงทุน หรือ rebalance บ้างตามความเหมาะสม และควรมีการบันทึกผล วิเคราะห์ความสำเร็จหรือข้อผิดพลาดของตัวเองด้วยครับ อันนี้ทั้ง Salary Investor ข้อ 10 และ BAM ก็พูดถึงครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนกับว่าการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือกราฟนะคะ
ครับผม
แต่มันคือการผสมผสานกันระหว่าง ความรู้ วินัย และที่สำคัญมากๆเลยคือการเข้าใจตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันคือการเข้าใจกลไกตลาด เข้าใจความเสี่ยง เข้าใจเป้าหมายของตัวเอง
ค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เข้าใจธรรมชาติของจิตใจเราเองด้วย ทั้งอคติต่างๆ และระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้จริง ๆ ซึ่งทาง Set Invest Now ก็เน้นย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
การมีแผนการลงทุนที่ดี และการทำตามแผนนั้นอย่างมีวินัย คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลยครับ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง
อืม
เพราะอย่างที่ Set Invest Now สรุปไว้น่าสนใจครับว่า การบริหารความเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่การพยายามทำให้ความเสี่ยงเป็นศูนย์
แต่คือ
แต่คือการจัดการและจำกัดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่เราควบคุมได้ เพื่อเป้าหมายในการสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวครับ
ค่ะ วันนี้เราได้มุมมองที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่การระวังกับดักพื้นฐานอย่างการขาดแผน ขาดความรู้ การไม่กระจายความเสี่ยง
ครับ
ไปจนถึงการรับมือกับพลังของอารมณ์และอคติในการตัดสินใจ
ใช่ครับ รวมถึงการสร้างกรอบความคิดที่ถูกต้องของนักลงทุน ซึ่งก็คือการมีวินัย มองการไกล และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากแหล่งข้อมูลดีๆ ที่เราคุยกันวันนี้เลยครับ
จริง ๆ แล้วมันก็ย้ำเตือนเรานะคะว่าความสำเร็จในโลกการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มาจากทางลัด หรือความโชคดีเพียงอย่างเดียว
แน่นอนครับ
แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการเตรียมตัวที่ดี การวางกลยุทธ์ การควบคุมจิตใจ และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ใช่เลยครับ ก่อนจะจากกัน ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เมื่อเราเห็นแล้วว่าผลตอบแทนทบต้นในระยะยาว มันทรงพลังแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน การตัดสินใจด้วยอารมณ์และอคติ มันก็เป็นหลุมพรางที่อันตรายมากๆเลย
ค่ะ
ลองคิดดูว่า ถ้าให้เลือกการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว ที่เราจะทำได้กับแนวทางการลงทุนของตัวเองในวันนี้
ค่ะ เปลี่ยนที่แนวทาง
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนหุ้นหรือกองทุนในพอร์ตนะครับ แต่หมายถึงเปลี่ยนที่วิธีคิดหรือกระบวนการตัดสินใจของเราเลย
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงนั้นควรจะเป็นอะไร เพื่อให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จในระยะยาวได้มากขึ้น